สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ของ <laughs> สองคนผัวเมียระเหี่ยใจกันหน่อยค่ะ ถึงจะเถียงกันไปเถียงกันมาอะไรอย่างนี้บ้าง แต่มีบางอย่างที่เขาพูดเขาคุย แล้วน่าสนใจที่ควรจะเอามาคิดวิเคราะห์ค่ะ
กากสำนวนไว้อยู่ แล้วถ้าเผื่อว่าส่วนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวในคดีแล้วมีคนมาบอกว่าเขารู้การสอบปากคำตรงนี้เนี่ย มันก็จะต้องมาดูแล้วว่าเขาเนี่ย คนที่พูดเนี่ย มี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 อำนาจไหมล่ะมีมีสามารถที่จะรู้ได้ไหมอ่ะมันจะเป็นตัวบอก
น้องน้ำตาลเมียไม่ไม่เสมอไปแล้วตอนนี้
ไม่รู้ว่าสองผัวเมียเนี่ย เวลาอยู่ด้วยกันจะแย่งกันพูดจะคอยแทรกกันอย่างนี้ตลอดเวลาหรือเปล่าจะดูแล้วฮาค่ะ เมียกำลังพูดเมียกำลังพูดอยู่ ไอ้ผัวก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แทรกเข้ามา แล้วทำหน้าแบบอิ่มเอมเหมือนกับว่าอุ๊ยกูจับได้ดอกหนึ่งละกูแย่งเมียพูดได้ดอกหนึ่งเลย จริงๆบางอย่างที่นงกนกพูดเนี่ยน่าสนใจ แต่ที่ทำให้ความน่าสนใจน้อยลงคือหนึ่งเสียงแป๋นๆ สองก็คือการแย่งกันพูดตลอดเวลา อันนี้น่าเบื่อค่ะ
มันจะเป็นตัวบอกให้รู้นะว่าที่คุณเอามาบอกว่าเขาเบิกความไม่ตรงกันน่ะใครเอาเอกสารให้คุณดู
อืม
แล้วที่เขาบอกว่าตุนตุนทั้งหลายแหละที่ว่ามีอิทธิพลหรือว่ามีส่วนในการข่มขู่เนี่ยคนคนนั้นก็จะพลอยซวยไปด้วยนะลองบอกไว้ก่อน
ใช่
เพราะว่าการเอาสิ่งที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณอ่ะคุณคุณเบิกความคุณเป็นคุณเป็นพยานหนึ่งหนึ่งส่วนในสำนวนสอบสวนนะคุณน่ะมีสิทธิ์รู้เฉพาะส่วนของคุณนะ
ใช่นั่นคือสิ่งที่คือ
แต่ส่วนของคนอื่นทำไมคุณรู้ล่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
ทีนี้ถามว่าในในทางข้อสันนิษฐานก็ก็บอกบอกบอกได้เลยว่า
อืม
เขาไม่สามารถรู้ได้ในพื้นฐานธรรมดานะครับผมไม่สามารถรู้ได้แต่ก็พูดไปเพื่อข่มขู่เราเท่านั้นเอง
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันนี้เราเอาสมมติฐานของ อ่าสำนวนสอบสวนหรือว่าวิธีการทำงานของตำรวจเนี่ยมาพูดเลยนะเออแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยนงรู้ว่าแม้แต่ตัวทนายเองเนี่ยการที่จะไปขอที่จะไปเอาคำเบิกความหรือการคำคำเบิกความของตัวอ่าลูกความของเราเองเนี่ยไปขอเนี่ยเขายังไม่ให้เลยอ่ะเขาก็ต้องบอกว่าเมื่อมันขึ้นศาลแล้วก็ให้ท่านทนายเนี่ยทำคำร้องขอต่อศาลแล้วเขาจะให้ ส่วนนี้เนี่ยเมื่อไม่ได้มีการทำคำร้องและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่สามารถมาชี้ว่ามันไม่เหมือนกันก็เท่ากับว่าสำนวนสอบสวนนั้นน่ะมันออกมาสู่บุคคลภายนอกผู้ไม่มีอำนาจหรือเปล่าส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่จะนำความเสียหายไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เหมือนกัน
ส่วนนี้ดิฉันคิดว่าเขากำลังพูดถึงที่แม่น้องพูดว่ามีพยานบางคน เอ่อ เบิกความไม่ตรงกับที่ให้การไว้นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนจุดที่เรื่องของไอ้พวยตอนไอ้พวยเบิกความนี่นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงวันที่ สิบสอง สิบสาม ไปนอนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย แล้วก็แม่น้องก็พูดบอกว่า แล้วทำไมไปให้การว่ามานอนบ้านสาวิตรี คนพวกนี้ หมายถึงทนายทั้งคู่เนี่ยนะคะ ได้รับคำถามจากพวก เอฟ ซี ของเขาเพราะว่าเหมือนกับเป็นห่วงเป็นใยพยานพยานกำลังกลัวตอนนี้เพราะมันนั่นมันแปลว่าต้องมีบางคนที่ไปให้การอย่างหนึ่งแล้วมาเบิกความอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ ทนายทั้งสองคนเนี่ยก็เลยพยายามมาเล่าเหมือนทำนองว่าเอ๊ะสาวิตรีไปรู้คำให้การของคนอื่นได้อย่างไร มีการ คำให้การมันจะต้องเฉพาะเจ้าตัวที่รู้สิสาวิตรีเป็น สาวิตรีจะรู้แต่คำให้การของตัวเอง แต่ของคนอื่นสาวิตรีรู้ได้ยังไงมีการซิกแซกมีการเอาสำนวนเอาอะไรอย่างเงี้ยมาให้สาวิตรีดูหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ทำผิดหรือเปล่า มีการพูดกันในทำนองนี้นะคะแต่ที่ฉันจะบอกอย่างนี้นิดนึงทนาย คุณทั้งสองคนเนี่ยลองคิดนิดนึงนะคะว่าทำไมสาวิตรีรู้เรามาพูดได้ เพราะว่าสาวิตรีนั่งอยู่ในศาล ถ้าดิฉันเป็นอัยการ จำเลยขึ้นมาเบิกความ พอเล่าว่า วันที่สิบเอ็ด ผมนอนที่บ้านวันที่สิบสองผมนอนบ้านในกอวันที่สิบสามผมนอนบ้านในขอพอถึงเวลาซักค้านนะคะ อัยการจะทำยังไงคะในเมื่อถ้าไอ้คนนี้ตอนที่มันให้การมันบอกว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ผมไปนอนบ้านพ่อแม่ผู้สูญเสียครับ ถ้าดิฉันเป็นอัยการพอเขาเบิกความมาอย่างนี้พอถึงเวลาที่ฉันซักค้านฉันก็จะต้องเอาเพราะอัยการจะต้องมีทุกอย่างจริงไหมคะอัยการตัวอัยการจะต้องมีทุกอย่าง มีคำให้การของทุกคนถึงจะสั่งฟ้องได้ท่านต้องอ่านต้องมี อัยการต้องมีต้องรู้ ก็ทำงานร่วมกับตำรวจตรงนี้ต้องมีจริงหรือไม่ พอถึงเวลาซักค้านอัยการก็จะบอกว่า อันนี้ลายมือคุณใช่ลายเซ็นของคุณใช่ไหมวันนี้วันที่นั้นที่ที่นี้คุณไปให้การกับตำรวจไว้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะอ่านให้ฟัง นี่แหละค่ะ <laughs> สาวิตรีถึงรู้ ง่ายๆแค่นี้เอง เวลาที่ใครขึ้นเบิกความแล้วมันไม่ตรงกันกับที่ไปให้การเอาไว้ สิ่งที่อีกฝั่งจะต้องทำก็คือว่าอัยการจะต้องทำก็คือต้อง เอามาให้ศาลรับฟังว่าคนคนนี้ตอนให้การให้การอย่างหนึ่งตอนมาเบิกเบิกอีกอย่างหนึ่งศาลท่านจะได้ใช้ดุลพินิจว่า ควรจะเชื่ออันไหนดี จริงไหมคะ มาเลยทำให้สาวิตรีรู้ว่า ใครให้การอย่างไรแต่เบิกเบิกอย่างไรเพราะสาวิตรีนั่งอยู่ตรงนั้นแต่คุณสองคนอยู่ข้างนอกแล้วมานั่งคิดว่าหุยไอ้ตุ่นนี่มันจะต้องมีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ตุ่นมีอิทธิพลไอ้ที่เอามาขู่ขู่ กลายเป็น คุณก็ไปเชื่อตามไอ้ค่อยบอกเจ้าแล้ว ว่า สนิทกับตุ่นตุ่นอย่างงู้นอย่างนี้เออดิฉันมองว่าคุณสองคนผัวเมียเนี่ยชอบพูดทำนองว่าเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะคะ ระวังหน่อยนะคะระวังหน่อย หรือจะให้ลองยกตัวอย่างพยานชาวบ้านไหมคะ ลองยกตัวอย่างพยานชาวบ้านไอ้หกคนที่ตอนนี้ที่กำลังกลัวกำลังโวยวายว่าโดนขู่โดนขู่อยู่กกอกไม่ได้แล้วกกอกลุกเป็นไฟโดนขู่ยกตัวอย่างชัดๆอย่างย่าอาชิสมมุตินะคะว่าถ้าย่าอาชิไปเบิกความ บอกว่าอ๋อเช้าวันนั้นน่ะเหรอในกอไผ่นั้นนะข้าพเจ้าได้เข้าไปหา พอรู้ว่ามีน้องหายเด็กหายข้าพเจ้าก็ไปช่วยชาวบ้านหามาหาตรงนี้หาตรงนี้หาตรงนี้หาจนถึงสวนยางหาถึงกระท่อม เอ่อกลางสวนยางแต่แล้วก็เลยไปท้ายสวนยางเข้าไปดูในโพรงไผ่แล้วก็ไม่พบอะไรเลย พอถึงเวลาซักค้าน ถ้าย่าชีไปให้การไว้แค่ว่าข้าพเจ้าไปหา จนถึงสวนยางแล้วไปหาจนถึงขนำจากนั้นก็กลับจากนั้นก็อะไรยังไงไม่พบใครข้าพเจ้าก็กลับมา ตรงนี้แหละค่ะอัยการจะต้องบอกว่า ตอนให้การ คุณให้การไว้แค่นี้ใช่ไหมทำไมวันนี้มีมาเพิ่มพงไผ่ล่ะ จริงไหมคะเขาก็ต้องงัดเอาออกมาว่า คุณให้การอย่างไรมันตรงกันหรือไม่เพื่อให้ศาลใช้ไว้พิจารณาคนไหนที่ เบิกความตรงกับที่ให้การก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งถามอะไรยังไงก็ปล่อยไปไม่ต้องไป ขัดแย้งแต่คนไหนไม่ตรงก็ต้องเอาไอ้อันที่เคยให้การออกมาพูดเอาไว้ เพื่อให้ศาลนำเข้าไปไว้พิจารณาว่าตกลงอันไหนจริงอันไหนเท็จ หรือยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอ่ะ เอาอย่างนี้เอาอยู่ที่ย่าชิสมมุติว่าย่าชิเนี่ยตอนไปให้การเนี่ยพอเขาถามว่าตอนที่เด็กๆสามคนเดินมาหาที่บ้านน่ะ เวลาประมาณกี่โมงถ้าย่าชิให้การไว้ว่า ไม่ได้ดูเวลาไม่แน่ใจนะแต่สายแล้วล่ะบ่าย อะไรนะงายแก่ๆแล้วสายมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาไปเบิกความ ข้าพเจ้าดูเวลาตอนนั้นเป็นเวลาเก้าโมง ถ้าไปเบิกความแบบนี้เขาก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนู้นจำไม่ได้บอกไม่ได้ดูเวลา ระบุแค่เวลาคร่าวๆมาวันนี้ทำไมถึงดูเวลาทำไมถึงบอกเวลาได้ล่ะ เขาก็ต้องซักค้านมาอย่างนี้มันก็เลยทำให้คนที่นั่งอยู่ข้างในนั้นรู้ว่า ใครให้การกับเบิกความตรงกันหรือไม่อย่างไรจริงไหมคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติกันในศาลจริงหรือเปล่าคะคุณเป็นทนายคุณต้องรู้ ว่าเราเวลามีใครที่พูดอย่างหนึ่งแล้วมาพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะเอาให้ศาลเข้าไปไว้ให้ศาลพิจารณาว่าคนคนนี้พูดสองสามครั้งไม่ตรงกันเราต้องมาซักค้านแบบนี้ใช่หรือไม่
ถ้าเราเป็นพยานในคดีนะแล้วการเบิกความในคดีเนี่ยเราทำไปเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้จนศาลเชื่อแล้วก็แล้วก็ให้ให้ฝ่ายที่เราไปเบิกความเป็นพยานน่ะชนะคดีไปแล้ว
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาเรื่องในชั้นสอบสวนนี่มาเนี่ยอ่าอีกฝั่งหนึ่ง
เอาเรื่องมา
เอาเรื่องอ่าในชั้นสอบสวนมาเราสามารถเอาคำเบิกความมาในศาลมาใช้ประโยชน์ได้ไหมอ่ะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเอาเรื่องในชั้นสอบสวนมาแล้วมาทำมาพูดให้เราเสียหายใช่ไหมพูดประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าประมาณนี้ก็คืออย่างนี้นะครับอ่าคำว่าเท็จหรือไม่เท็จนี่มัน
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ชั้นชั้นไหนนะมันเกี่ยวกับความจริง
กับเบิกชั้นไหน มันจะอยู่กับ ความจริงที่ปรากฏกับกับพยานหลักฐานที่ประกอบกันนะครับผมอันนี้อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องชั้นศาลหรือชั้นสอบสวนในชั้นไหนก็ตามถ้าคุณเอาความ
เออ ใช่ใช่ ขอให้มันเป็นความจริง
ขอเป็นความจริงก็จะเป็นความจริงอย่างนั้น
ถ้าเผื่อว่าเราในทางกลับกันถ้าเราไปเบิกความในชั้นศาลแล้วได้ประโยชน์กับตัวเองไปแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยว แต่เป็นความเป็นความเท็จ
แต่ว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นความเท็จคำเบิกความของเราในชั้น
นั่นจะโดน <coughs> สอบสวน
ในชั้นสอบสวนมันสอดคล้องกับพยานหลักฐานและมีคนยืนยันว่ามันชั้นสอบสวนเนี่ยถูกต้องนั่นน่ะเราเนี่ยเจอแน่ข้อหาเบิกความเท็จ
อ่า
แล้วก็โอ้โหเรื่องใหญ่จริงๆอันนั้นน่ากลัวใช่ไหม
ทีนี้ครับผมเอาตอบตอบน้องน้ำตาล ตอบน้องน้องตาลเปรี้ยวว่า
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันบอกว่าอ่า
เอาแล้ว
ฝ่ายโจทก์ฝ่ายโจทก์น่ะจะมี
เอาแล้วเลื่อนไปทำไมล่ะ
อ่าเขาเพื่อมันไปดูจากน้องน้ำตาลเปรี้ยวเนี่ย
เมื่อกี้ก็น้ำตาลเปรี้ยวแล้วไม่ใช่เหรอพี่ทนายเมื่อเช้าหนู
ได้ยินได้ยินโจทก์เขาบอกว่าฝ่ายโจทก์จะมักจะถือไพ่เหนือกว่าฝ่ายจำเลยเป็นแบบนี้จริงหรือไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่ อันนี้นะครับผมฝ่ายผู้กระทำผิดแต่ถ้าเป็นกรณีว่ามีการกระทำผิดจริงๆอ่ะอาจจะใช่แต่ถ้าว่าเป็นกรณีสงสัยอย่างเช่นกรณีลงนี่มันไม่มันไม่เที่ยงอ่ะมันไม่แน่
อ่า เอาอย่างนี้
ส่วนคำถามนี้และความเห็นของทนายสองผัวเมียเนี่ยน่าสนใจค่ะน่าสนใจตรงที่ว่ามีมีการถามเหมือนกับทำนองที่ว่า เออเราให้การกับเบิกความไว้ ไม่ตรงกัน แล้ว ต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันมัน เหมือนกับว่าถ้าเราโดนเรื่องเบิกความเท็จ เราจะเอาคำเบิกความ ที่เรามั่นใจว่าจริงในศาลเนี่ยมาใช้ได้หรือไม่ ทนายสองคนนี้ก็อธิบาย น่าสนใจตรงที่ว่า ทนายธรรมสังกสีเนี่ยนะคะทนายเจ้าของคดี ใช่ทนายหรือเปล่าก็ไม่รู้หลายคนพูดว่าไม่ใช่ทนายแต่เห็นทุกคนเรียกทนายดิฉันด้วยความไม่รู้ เออก็ไม่กล้าบอกว่าเขาไม่ใช่ทนายเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นการหมิ่นเขาก็เรียกตามไปก่อนแล้วกัน หนึ่งในทนายของทีมธรรมสังกสีเนี่ยออกมาพูดว่าคำให้การในชั้นตำรวจน่ะ ไม่มีผลอะไรในชั้นศาล เขาไม่เอามาพิจารณาเขาไม่สนใจหรอกนะคะแต่ในขณะที่สองผัวเมียซึ่งเป็นทนายนอกทีมเป็นทนายข้างไข่ข้างแคม ออกมาบอกว่า นั่นแล้วแต่ว่าตรงไหนเป็นความจริง ถ้าคำให้การชั้นตำรวจมันพิสูจน์ได้ว่ามันเข้ากับพยานหลักฐานทุกอย่างและมีคนมายืนยันว่าคำให้การในชั้นตำรวจนั้นเป็นจริงแต่ส่วน ถ้าในชั้นตำรวจเป็นจริงแล้วมันต่างกับชั้นศาลนะคะดังนั้นบนชั้นศาลก็เป็นเท็จ อันนั้นนะคะจะโดนหนัก เห็นไหมคะ ทนายสองคนนี้มาบอกว่าคำให้การในชั้นตำรวจมีความสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าไม่เอามาใช้ในชั้นศาล มันเอามาใช้ค่ะ มันเอามาใช้ในการถามค้านอย่างนี้ไงคะถ้ามันไม่ตรงกันมันต้องถูกเอามาใช้ในการถามค้านว่าแล้วทำไมวันนั้นคุณพูดอย่างนั้นคุณไม่พูดอย่างนี้ ถ้าคุณตอบได้มีเหตุผลเพียงพอก็ผ่าน ไม่ใช่ว่าถ้าไม่เหมือนกันทั้งหมดเอาอย่างเช่นเรื่องง่ายๆว่า ทำไมตอนนู้นคุณบอกว่าคุณคิดว่าเด็กขึ้นไม่ได้วันนี้ทำไมคิดว่าเด็กขึ้นได้คุณสามารถอธิบายได้ในลักษณะแบบนี้ มันไม่ใช่สาระสำคัญนักในคดีแต่คุณอธิบายได้ว่า คือตอนนั้นเนี่ย เรามองว่าเด็กสามขวบเรามองว่าเด็กเล็กๆความเชื่อของเราแต่หลังจากที่ได้พิจารณาได้ได้ดูข่าวได้ฟังผู้เชี่ยวชาญอะไรหลายๆอย่างและได้คุยกันหลายๆคนโอกาสขึ้นได้มันก็ยังมีถ้าคุณอธิบายได้มันก็ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าอธิบายได้มันก็มีปัญหา เหมือนอย่างเหมือนอย่างยายน้อมอย่างเงี้ยยายน้อมอาจจะบอกว่า วันนั้น จำผิดจำพลาดคือผิดหลง มันก็พอได้อยู่ วันก่อนทนายสองผัวเมียนี้ก็ก็พยายามพูดให้ พวกพยานเข้าใจว่ามันมีวิธีที่จะบอกว่าทำไมฉันถึงให้การกับเบิกความไม่ตรงกันตอนนั้นฉันคิดอะไรยังไงอยู่ มันมีวิธีอยู่ค่ะมันมีการพูดการอธิบายได้อยู่ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเหมือนกันทั้งหมดถ้าตอนที่เราไปให้การเราอาจจะให้การเพราะว่า จำเรื่องรถแบ็คโฮได้ไหมคะ ที่เพื่อนนางแตงโมตอนแรกบอกว่าไปบอกกับตำรวจว่าเห็นเหมือนกันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วมีอยู่วันนึงก็กลับไปหาตำรวจแล้วบอกว่าขอกลับคำให้การได้ไหมวันนั้นน่ะ เอออยากจะช่วยเพื่อนเพื่อนมันบังคับมันมาหยิกแล้วบอกต้องให้เหมือนกันนะอยากช่วยเพื่อนกลัวเพื่อนมีปัญหาก็เลยให้การไปอย่างนั้นแต่ความจริงฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นเนี่ยค่ะได้ อย่างเงี้ยได้อยู่ อย่างนี้พอได้อยู่แม้ว่าจะโดนอะไรยังไงบ้างแต่ก็มันมีมันมีเหตุผลที่อาจจะพอฟังได้ว่าทำไมตอนนั้นโกหก ถ้าการโกหกนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่ ก็จะไม่ค่อยโดนอะไรแต่ถ้าเป็นจุดสำคัญโดนค่ะโดนเหมือนอย่างที่ทนายนงทนายนพบอกว่าถ้าอย่างนี้โดนโดนแน่นอนแต่ทีนี้ที่ฉันติงทนายนงทนายนพนิดนึงนะคะ สาวิตรีพูดว่าถ้าใครเบิกความเท็จ เบิกความกับให้การไม่ตรงกันก็ให้ระวังไว้มันมีอาจจะโดนตรงนี้ได้ ทุกคนกลายเป็นตีข่าวกันใหญ่เลยว่าสาวิตรีข่มขู่ขู่พยานพยานอยู่ไม่ได้แล้วกกอกลุกเป็นไฟ ตอนนี้ทนายนงกับทนายนบมาบอกว่าถ้าใครให้การกับเบิกความไม่ตรงกันและถ้าสืบสอบได้ว่าไอ้ที่ให้การนั้นเป็นความจริงไอ้ที่เบิกความนั้นเป็นความเท็จโดนแน่โดนหนักด้วยทนายคุณสองคนกำลังข่มขู่พยานชาวบ้านที่กกอกหรือเปล่าคะ ระวังนะคะจะโดนข่มขู่พยาน เขายิ่งกลัวกลัวกันอยู่ยิ่งกลัวมากยิ่งโวยวายมากนั่นแปลว่า ไอ้หกคนนั้นนะมันต้องมีไออีตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละ เบิกความไม่ตรงกันกับที่ให้การแล้วก็เลยกำลังตัวซีตัวสั่นกลัวว่ากูโดนแน่กูโดนแน่แต่ไม่รู้ว่าใคร คนที่โวยวายขึ้นมาคนแรกคือย่าอาชิดังนั้นดิฉันมองว่าอาจจะเป็นย่าอาชินี่แหละที่ เบิกกับให้การไม่ค่อยตรงกันนัก แต่ก็ ถ้าฟังจากแม่น้องพูดแม่น้องก็พูดทำนองว่าย่าอาชีเนี่ยอยู่เป็น คือเอาตัวรอดได้ หรือจะเป็นคนอื่นดูเหมือนจะมีพยานชาวบ้านคนหนึ่งที่ อยู่ในกลุ่มของพวกเอ่อ ที่ถูกชักชวนไป ส่งพระอะไรอาจจะเป็นพวกนั้นมากกว่าดิฉันไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ใจก็คือว่า หนึ่งในหกเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งในหก ที่มันให้การกับเบิกความไม่ตรงกันใครเอ่ยใครเอ่ยตอนนี้ก็คงกำลังกลัวตัวสั่นยิ่งทนายนงทนายนพบอกว่าเจ็บหนักเจ็บหนักเนี่ยโอ้โหกูโดนแน่กูโดนแน่ ไม่น่ารักเลยนะคะทนายสองท่านเนี้ยขู่พยานกกอกได้ยังไงเดี๋ยวกกอกก็ลุกเป็นไฟอีกหรอก <laughs> แต่ดิฉันอยากเสริมอย่างนี้นะคะว่า ถ้าเราให้การไว้ แบบหนึ่งเบิกความอีกแบบหนึ่งในความเป็นไปได้ของมันก็คือว่า อันหนึ่งเท็จอันหนึ่งจริง ไม่อันใดอันหนึ่งมันต้องมีเท็จมีจริง หรือแบบที่สองก็คือว่า ทั้งคู่น่ะมันเท็จทั้งคู่ แต่จริงทั้งคู่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันต้องมีอันหนึ่งจริงอันหนึ่งเท็จหรือไม่ก็เท็จทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดี จริงๆถ้าสมมุติว่า ตอนนี้ทุกคนจะพยายามจะพูดว่าตอนที่ไปให้การกับตำรวจเป็นการให้การในฐานะพยานไม่รู้ว่าเขาจะฟ้องจะสงสัยใครอะไรยังไง จริงๆเนี่ย ไม่ว่าเขาจะฟ้องจะสงสัยใครยังไงสิ่งที่เราต้องให้การและต้องเบิกความคือความจริงเท่านั้นในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าใครจะถูกจับทีหลัง ในเหตุการณ์ที่ว่าคุณไปหาน้องเวลาเท่าไหร่ คุณไปหากับใครตรงนี้มันจะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงจริงไหมคะ จริงไหมคะเขาไม่ได้ถามว่าคุณสงสัยใคร แล้วถ้าคุณบอกโอ๊ยสงสัยนายกแต่ปรากฏว่าพอมาจับนายขอแล้วจะบอกว่าคุณให้การไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ การให้การโดยทั่วๆไปในตอนแรกเขาก็จะถาม ว่าคุณอยู่ตรงไหนคุณเห็นอะไรยังไงไม่ว่าจะใครโดนสงสัยใครตกเป็นจำเลยไอ้สิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้น วันยังค่ำ จะพูดกี่ทีมันก็ต้องพูดเหมือนกันจริงไหมคะ ทีนี้อย่างนี้สมมติว่าในตอนแรกถ้าคุณกลัวคุณประหม่าหรือคุณอะไรเงี้ยคุณพูดอะไรผิดพลาดไปบ้างพอกลับมาคิดได้ คุณสามารถที่จะย้อนกลับไปขอพบตำรวจแล้วขอให้การใหม่ได้นะคะ ได้นะคะด้วยตัวคุณเองคุณจะบอกว่าวันนั้นที่พูดไปเนี่ยจริงๆแล้วมาทบทวนอีกทีหนึ่งมันไม่น่าใช่ ตอนนั้นฉันไม่แน่ใจฉันกลัวเราสามารถที่จะให้การใหม่ได้ ถ้าคิดว่าอะไรมันตกหล่น เราไปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่ามาบอกว่าแม้ก็ตอนนั้นเขาอย่างนู้นเขาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยนิ่งเงียบมาแล้วค่อยมาขึ้นตอนเบิกความ ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้น้ำหนักที่เบิกความเนี่ยมันน้อยลง มาเบิกความสามปีกว่าแล้วมาบอกอุ้ยสามปีถัดมาเพิ่งนึกได้โอ้วันนั้นเจอ แต่ตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆสี่ห้าวันใหม่ๆนึกไม่ออกอุ้ยไม่เจอไม่เจอ สามปีมาบอกเจอมันแปลกค่ะมันแปลกจริงไหมคะ ดังนั้นดิฉันจะ เพิ่มเติมตรงนี้แหละว่า จริงๆในการให้การในการเบิกความ ไม่ต้องไปคิดว่าจะให้ประโยชน์อะไรกับใครแต่คิดแต่ว่าถ้าเราเบิกความให้การตามจริงมันต้องยังประโยชน์ให้ใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุด